สวัสดีค่ะ Yuphin แคคตัสค่ะ วันนี้จะมาแยกพอตกระบองเพชรนะคะ มีอยู่ เอ่อ สาม สามกระถางค่ะ แต่เราจะเลือกแต่ที่เป็นด่างๆออก เพราะว่า กระถางที่เราจะเตรียมใส่ต้นเล็กๆมีอยู่กระถางเดียวค่ะ เราจะเปิดออกจากถุง ใส่ถุงมัดไว้ค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกเอาต้นที่ใหญ่ๆ เราจะไม่แยกทั้งหมด เราจะเลือกเอาต้นที่ใหญ่ๆ ไปชำไว้อีกกระถางหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยิมโน ยิมโนสีม่วงม่วง ต้นแม่เขายิมโนสีม่วงม่วงค่ะ ม่วงทั้งต้นเลย แต่ไม่ ไม่รู้ว่าผสมกับต้นไหน อันนี้เป็นของหน้าบานฟาร์มค่ะ ที่สั่งเมล็ดมา แยกออกไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เลือกออกไปต้นที่โต แยกไปครั้งหนึ่งแล้ว นี่ก็เริ่มโตขึ้นมาเบียดก็เลยจะต้องแยกออกอีก งั้นต้นเขียวๆเราก็จะเอาไว้ เอาไว้อย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีที่จะวาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Yuphin แคคตัสให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นกระบะที่เราเตรียมไว้เพื่อที่ว่าจะชำต้นเล็กๆ คือดินนี่ก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก เพราะว่าดินผสมก็หมดพอดี นี่คือต้นที่เราจะแยกพอตออกค่ะ จะเลือกต้นที่โตๆ มันเบียดกันจนนูนขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ ก็เลยจะเลือกเอา ต้นที่โตหน่อย กระถางนี้ก็จะเลือกต้นที่ ต้นที่มีสีค่ะ ที่ออกเป็นสีสีด่างๆ ก็จะเลือก เลือกชำ ก็คือต้องเอาผู้กันทิ่มให้เป็นหลุมก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาหน่อที่เราดึงออกมา ไปค่อยๆเหน็บ ค่อยๆเหน็บลงตรงรูที่เราทิ่มไว้ แทงแทงเป็นรูไว้ ทำมือเบาๆนะคะ ทำมือเบาๆ ยุต้นโตแล้วนะคะ ได้เซนหนึ่งแล้ว ประมาณเซนหนึ่งละ แต่ว่า ต้นที่ด่างเนี่ยก็คือจะโตช้า โตช้ากว่าต้นเขียวหน่อย มันจะเบียด ก็เลยรีบเอาออก ต้นเขียวเนี่ยจะเบียด จะเบียดทับอยู่ข้างล่าง ก็เลยต้อง รีบเอาออก เดี๋ยวจะมองไม่เห็น เอาออกไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ เราก็จะ ค่อยๆเอาออกไปเรื่อยๆ เราจะเลือกเอาต้นที่ด่างๆออกไปเรื่อยๆค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นชมพูเขียว หาต้นคิดไม่เห็นสักต้นไม่มีเลยค่ะ ก็ว่าเผื่อจะฟุกก็ไม่มี ต้นเขียวก็จะปล่อยไว้ในกระถางนั่นแหละค่ะ ก็ดูจะลุ้นกันว่าจะได้จะยุบไหม จะได้ กี่ต้น ว่าดินดินนี่ก็คือเพอร์ไลท์ก็จะเยอะไปหน่อย คือผสมเท่าที่มีค่ะ จะผสมเท่าที่มี เพราะว่าดินมันเหลือ ดินเหลืออยู่ก็เลยผสมผสมได้ ได้กระบะหนึ่งกระบะเล็ก กระบะไดโซ รุ่นเล็กค่ะ ก็ ก็รอจะรอลุ้นว่าจะได้ กี่ต้นจะยุบกี่ต้น เดี๋ยวพอนั่นก็จะมาอัปเดตให้ดูว่า เราจะได้ ต้นที่ไม่ยุบ เยอะหรือเปล่า ก็ลุ้นๆกันไป แต่ถ้าว่าปล่อยไว้อย่างนั้นมันก็จะโดนเบียด โดนต้นเขียวเบียด นี่ที่เพาะไว้ก็เยอะมาก สีเขียวๆเยอะมาก ต้นเล็กเพราะว่ามันถี่ ถ้าเรา หว่านเมล็ดถี่ไป ต้นก็จะไม่ค่อยโต แล้วก็จะเบียดกัน แล้วก็จะนูนขึ้นเป็นภูเขาเลยค่ะ นูนมันเบียดกันแล้วมันก็จะนูนดันขึ้นมา ตัวส่วนกระถางนี้ก็ โตไว เพราะว่า เรียงเมล็ดนับเมล็ดคือให้ห่างๆหน่อย แล้วก็ไม่โดนเขา คือมัดมัดปากถุงแล้วก็พยายามไม่ขยับไม่โดน ก็โดน โดนแดดอยู่ในที่มีแสง เขาก็เลยโตไว แล้วก็จะพอดีเลยค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้หว่านแบบถี่จัด เราเรียงเมล็ดเลย เขาก็เลยโตไว อันนี้ก็ ถ้านับแล้วก็ ประมาณ เดือน กุมภา ตอนนี้ก็จะกุมภาแล้วเหมือนกัน โห เป็นเกือบปีเหมือนกันเลยค่ะ คือปล่อยทิ้งไว้ แบบนั้นเลย แล้วก็จะเหน็บเหน็บ ไปเรื่อยๆค่ะ จะเลือกต้นที่ มองเห็นเป็นสีๆ ถ้าว่า เอ่อ เหน็บเต็มแล้วนี่เราก็จะใส่ถุง แล้วก็มัดปากไว้เหมือนเดิม มัดปากถุงไว้เหมือนเดิม มันจะได้ ปรับสภาพตัวเอง เหมือนเดิมที่เรา ก่อนที่เราจะแยกพอต ก็คือเรามัดปากถุงไว้ ให้เขาติดก่อน ให้เขาติด ดีๆ โตขึ้น เราค่อยเอาออกจากถุง หรือว่าเราจะเอาไว้อยู่ในนั้นเลยก็ได้ จนกว่าเขาจะโต อันนี้ก็จะเลือก ต้นที่โตออกค่ะ ต้นที่โตกว่าเพื่อน เคยลองแล้วค่ะ เคยลองทำแรกๆ ตอนแรกๆ ยังไม่ทันได้โตเลย แยกพอต เอาออกมาแยก เราก็ดูตาม อ่า YouTube นั่นแหละค่ะ ยังไม่ทันได้เท่าไหร่แต่งอกละ เท่าหัวไม่ขีดได้มั้ง พอเอามาแยกแล้วยุบหมดเลย ก็คือบทเรียนเรา เป็นบทเรียนเรา คือ รู้แล้วว่า ถ้าแยกตอนเล็กจัดก็จะไม่รอด ก็เลยทิ้งไว้ให้เขา โตขนาดนี้เลยค่ะ ที่เราแน่ใจว่าเขาคง เอ่อ รอดบ้าง ถึงยุบก็คงจะไม่เยอะ เพราะว่าโตขนาดนี้ถึงเบียดกันนูนขึ้นมาแล้ว เออ เขา เขาอยากจะออกจากตรงนั้นแล้ว ก็คือเรา ก็จำเป็นต้องแยกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาแย่งอาหารกัน เดี๋ยวถ้าปล่อยไว้เขาจะสีเขาก็จะซีด เพราะว่าไม่ได้สารอาหาร สีเขาก็จะเปลี่ยนไปซีดลง จากที่เคยเต่งตึงก็จะกลายเป็นสี ซีดซีดจางๆ เหี่ยวเหี่ยว ดูจากต้นสีเขียวที่เพาะไว้ ที่ว่าหนาๆแน่นๆ สีเขาก็จะเป็น ออกคล้ำๆ คือไม่ได้สารอาหาร เพราะเขาแย่งอาหารกันมันแน่นเกินไปค่ะ อันนี้ก็จะเลือกเอาแต่ต้นใหญ่มัน ต้นที่ยังไม่ใหญ่ก็คือจะทิ้งไว้ให้เขาโตขึ้นมาอีก ค่อยแยกพอต ก็จะเก็บ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มค่ะ นี่ก็คงจะได้หลายรอบ ถ้าเกิดว่าเขาโตมาอีกก็จะต้องหา ถาดไดโซมา แยกอีก แล้วก็หาดินมา แยกอีกได้หลายกระถางเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าจะแยกไอ้ที่สีเขียวออก เอาสี เอาด่างๆไว้ แต่มันก็คงใช้เนื้อที่ เยอะเหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจเอาสีสีออกดีกว่า ที่สีแจ่มๆนี่ก็คือตัว ตัวแม่พันธุ์เขาออกสีน้ำตาลเลยค่ะ เป็นต้นกราฟค่ะ เป็นต้นกราฟ เป็นยิมโนกราฟ ที่เป็นแม่พันธุ์ จะเป็นสีน้ำตาล แม่เขาจะออกสีน้ำตาลแล้วดอกเขาสีชมพูจัดเลยค่ะ ชมพูสวยมาก ต้องใช้ความอดทน ในการที่จะต้องแยกพอต นี่แค่ แค่กระถางเดียวนะคะ แค่กระถางไดโซะ อัน อันเล็ก ที่จริง ก็ต้องทำแบบเบามือมาก แต่นี่เร่งสปีดความเร็วก็เลยเหมือนว่าทำรุนแรงไปหน่อย แต่ที่จริงก็ทำแบบเบามือที่สุด เพราะว่าต้นเขายังอ่อนอยู่ เราก็ค่อยๆทำค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆดึงออกมา แล้วก็ทำเป็นหลุม เอาผู้กันจิ้มเป็นหลุม แล้วก็เอาลง เอาตูดเขาลงไปในหลุม ส่วนต้นที่มันหลุดออกมาแล้วก็ ค่อยๆกดลงไปเหมือนเดิม กดๆลงไปไว้เหมือนเดิม เนื้อที่ไม่ ไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็เลย หนักใจเหมือนกันในเรื่องที่จะแยกพอต นี่ยังเต็มไปหมดเลยที่ว่าเพาะ เขาก็เริ่มโตแล้ว เห็น เป็นสีเป็นด่าง เห็นส่วนมากจะเน้น เน้นที่จะแยก ที่เป็นด่าง อันที่เขียวๆก็คือเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ ดึงเอาออกจากกระถางเล็กมาใส่กระถางใหญ่ ยก ยกไปทางกระถางนั่นแหละค่ะ นี่ก็คือ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือก่อนหน้าแล้วค่ะ ชำไว้ก่อนหน้าแล้วค่ะ